สวัสดีแฟนแมนยูทุกท่านเลยนะครับผมคืนนี้เรามีนัดกันนะครับผมสำหรับแฟนๆ manchesterunited นะครับเป็นฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะครับผมในนัดที่สองของ manchesterunited เป็นการพบกันระหว่างแมนยูและโอลิมปิกลียงสองทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับผมเตะกันอยู่ที่สนามโมลิฟิลสเตเดียมที่ประเทศสกอตแลนด์ครับในนัดอุ่นเครื่องรอบแรกนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับผมแมนยูเนี่ยส่งชุดเล็กไปนะคุณผู้ชมนะพร้อมกับนักเตะป้ายแดงครับทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะลีดไปด้วยสองประตูต่อศูนย์ครับผมในคืนนี้นะครับผมทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะส่งผู้เล่นตัวใหม่ๆลงเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับแต่ก็จะมีรุ่นพี่นะครับผมคอยประคองทีมให้ครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นราฟาเอล ราวานนะครับผมริซันโดมาติเนสนะครับเมสันเมาส์นักเตะป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมส่วนซานโชเนี่ยก็น่าจะได้ลงเล่นเป็นผู้เล่นกองหน้านะครับผมเช่นเดิมนะครับเหมือนนัดที่แล้วนะฮะส่วนผู้เล่นตัวหลักๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมอย่างเช่นมาคัสแรชฟอร์ดนะครับผมบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับผมคาเซมิโร่ลุคชอนี่กลับมารายงานตัวเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ได้นั่งเครื่องมาทรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้เห็นในศึกคืนนี้ครับส่วนสถิติ head to head ในการเจอกันของสองทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับหลายสิบปีมาแล้วนะครับผมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและโอลิมปิกลียงนะครับผมเมื่อปี สองพันแปด แล้วก็ปี สองพันสี่ นะคุณผู้ชมนะเจอกันสี่รอบนะครับผมแมนยูเป็นฝ่ายได้ชัยสองและก็เสมอสองครับถ้าพูดถึงความได้เปรียบของทั้งสองทีมในคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับทางด้านของ manchesterunited นะครับได้ตัวหลักกลับมาเล่นนะครับผมเป็นตัวเลือกให้กับทีมนะครับผมได้หลากหลายมากขึ้นกว่านัดที่แล้วนะคุณผู้ชมนะผมมองว่าคืนนี้แมนยูน่าจะจัดหนักจัดเต็มอยู่นะครับผมส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงนะครับผมก็ขาดผู้เล่นกองหลังตัวสำคัญไปนะฮะอย่างรอบเลนนะครับผมได้รับบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้คืนนี้ผมมองว่าเดินทางไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ